นะคะ
ใหญ่มาก เช่าทั้งตึกทั้งตึกหกชั้นเลย
ก็ห้าสิบห้าล้าน
โอ้โห
ใช่
ไวกิ้งก็ไวกิ้งเถอะบอกเลย passive income เดือนละล้านได้แน่นอนเพื่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนนะคะอยู่ที่ตึกนะคะที่มาดูงานทุกวันนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูเพราะว่าสร้างใกล้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องเจนัวนะคะ
ใหญ่มาก
นะคะ ตึกวันนี้นะคะก็เป็นไงคะ
ใหญ่มาก ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ ก็
ใช่
ติดอยู่ถนนเลียบด่วนรามอินทรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง
มา อยากดูมากเลย เห็นมานานละ ใกล้เสร็จแล้ว
อ่า
จริงๆแล้วการเป็นสะใภ้จีนนี่มันไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ต้องมาคุมงานก่อทรงก่อสร้าง โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำงานทุกวันเนี่ย
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อย โอ้โห
แต่จริงๆอ่ะก็เหนื่อยนะมึง
สุดยอด
<laughs> วันนี้ขอใช้คำคำแบบว่าพ่อขุนรามคำแหงนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่กับเพื่อนนะ ก็เจนจะมีหลายภาคนะคะ จะมีภาคเรียบร้อยอยู่กับผู้ใหญ่ แล้วก็จะมีภาคที่อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็วันนี้ขอใช้เป็นปางแบบว่าอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ เป็นกันเองนิดนึง โอเคนะคะ
ไปอยากขึ้นไปดูข้างบนแล้วปะโอเคไป
อันนี้จะเป็นโถงลิฟต์นะคะ ก็คือเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโถงลิฟต์ของเราก็จะเป็นเน้นแบบว่าเรียบๆหน่อยนะคะ แล้วก็ลิฟต์จะเป็นลิฟต์สองตัวแบบ
สรุปว่าลิฟต์ที่เลือกไป
เอาสีอะไรเอาสีที่เพื่อนไม่ได้บอกให้เอาอ่ะ
เออ เออ คือเขาคือเพื่อนบอกถามใน Facebook ว่าแบบเอ้ยเจเอาสีอะไรดีลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไม่ใช่ได้ทั้งสองสีนั้นนะคะงงเลยก็คือเพื่อนบอกเอาสีไหนก็จะไม่เอาสีที่เพื่อนเลือก
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์สองตัวแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาจะมาติดตั้งลิฟต์แล้ว เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกรอบนึงจะให้ทุกคนดูว่าตึกเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
โอ้แต่ว่า
อ่ะ
ตึกค่อนข้างใหญ่มากเลยอยู่หัวมุมของทางแยกของลาดพร้าวกับเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ถ้าใครมาเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลย
อยู่ซ้ายมือ ถ้าเป็นซอยก็อยู่ประดิษฐ์มนูธรรมซอยเจ็ด เลยซอยเจ็ดมาหนึ่งร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือ
ขึ้นไปดูงานข้างบนกันดีกว่าค่ะ
พาขึ้นไปข้างบนกันไป เดินระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่มีราว อันนี้คือกำลังทำรั้วนะคะ กำแพง ทำกำแพงใหม่ทำรั้ว
แม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ใช่ไม่ใช่คลองคลองคลอง
คลองเช่าตึกแถมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
ตรงนี้ก็ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นชั้นลอยนะคะ ชั้นลอยก็ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นประตูใช่ไหม เราก็สามารถเข้าไปฝั่งนี้ได้ เป็นชั้นลอย แล้วฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก่อนยังไม่หมด
ทั้งหมดมีกี่ชั้นอ่ะ
ทั้งหมดมีอยู่หกชั้น แต่ว่ารวมชั้นลอยก็เป็นเจ็ดนะคะ พาไปดูห้องน้ำ เขากำลังทำอยู่นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ เข้าไปดูได้ ห้องน้ำจะมีสองฝั่งนะคะ มีห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชาย
แล้วราคาที่จะให้เขาปล่อยเช่าเนี่ยแผนหรือยังว่าราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็ขอขอนับก่อนนะ หกหลักไปอันนี้
ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งล้านบาทอะ เช่าทั้งตึกไม่ถึงหนึ่งล้านบาทพร้อมที่ดินบริเวณนี้ถือว่าคุ้มมาก
นี่เป็นห้องน้ำนะคะ
อยากเห็นตอนเสร็จแล้วมากเลยเดี๋ยวพามาดูอีกรอบนึงนะ
มันก็จะรักชูนิดนึง
รักโอ้
กลัวไหม
นี่เฮียกลัวเหมือนกันอะ
ไวกิ้งก็ไวกิ้งเถอะบอกเลย
ไวกิ้ง อันนี้กูกลัวจริงเพราะไม่มี safety เลยทั้งนั้น ต่อไปเป็นชั้นสาม
ค่ะ ตรงนี้ก็คือเราจะติดเป็นกระจกนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจกทั้งหมดเลย
ติดเป็น
ผู้ผู้มาเช่าก็อาจจะแบบว่าพอสูงก็อาจจะ ต้องนิดนึงนะ เพราะมันสูงอ่ะ แล้วก็เป็นกระจก
แผนว่าจะเสร็จประมาณเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ แพลนจริงๆเลยนะตุลาแต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วเพราะว่านี่ตุลาแล้วเนาะ
ถ้าประมาณ
ธันวา
ธันวาเสร็จนะคะประมาณอีกเดือนสองเดือนก็เสร็จละ
ก็ วิวข้างบนดีมาก
สร้างไม่นานนะเห็นสร้างอ่ะ ตรงกลางของทางด่วนแล้วก็แยกของลาดพร้าวเลยเนี่ยให้ดู
จะล้มจะล้มใจเย็น เดี๋ยวพาไปดูชั้นข้างบน วิวดีมาก
คือ บอกได้เลยว่า passive income เดือนละล้านได้แน่นอนคุณเพื่อน
คือแบบ ขอแบบ อยากอยู่ที่นี่อ่ะ
เออชั้นบนอ่ะ
เป็นห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ feel แบบ ดูดิ เพนท์เฮาส์อ่ะ
แล้วก็แบบตรงนี้ก็จะแบบมี โคมห้อยลงมาระยะระยะ
เออ
แล้วก็แบบโซฟาทั้งหมด
เฮ้ยมึงจริงๆแล้วอ่ะ
ห้องคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย
คือปล่อยเช่าแค่ข้างล่างแล้ว
ส่วนหนึ่งข้างบนอยู่
แล้วแล้วตรงนี้คืออยู่เป็นเพนท์เฮาส์เลยนะเว้ย
ตอนแรกคิดว่าข้างบนจะทำเป็นเพนท์เฮาส์อันนี้คือคิดไว้จริงๆ แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วถ้าสมมติว่า เอ่อสมมติโรงพยาบาลหรือใครมาเช่าเนี่ยเขาต้องการเป็นความเป็น private อะเนอะ
อ่าฮะนึกออก
เพราะว่าแบบกลัวแบบว่าเราจะเดินเข้าเดินออกเพราะว่าลิฟต์มันมีแค่สองตัวไง
อ่าฮะ
มันต้องผ่านโถงข้างล่างอีกก็เลยปล่อย
เออ
ทั้งหมดดีกว่า
แต่ว่าอันนี้คือเก๋มากแล้วแบบวิวแบบเนี่ยถ้าสมมติทำเป็นห้องกระจกปึ้งไปหมด
ชั้นบน
โต๊ะกินคงกินข้าว
ต้องขึ้นไปข้างบน อลังการมากคือวิวคือแบบ แล้วมันติดถนนใหญ่
มีเหรอ
นี่
มีชั้นอะไรแล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะชั้นสี่ป่ะก็จะเป็นชั้นห้าก็ยังปูกระเบื้องอยู่
อ๋อลงนะ
พื้นของเราก็คือจะยึดเป็นสีขาว นะคะยึดยึดเป็นสีขาว เอ่อราคาที่ดินเนี่ย ในในย่านเลียบด่วนราคาที่ดินมันสูงสูงอยู่แล้วเนาะ
เออ
ก็ราคาที่ดินก็ค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่า ราคาโครงตึกโครงสร้างทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็ห้าสิบห้าล้าน
โอ้โห
ใช่ อันนี้คือชั้นดาดฟ้า
ตรงข้ามคือบิ๊กซีลาดพร้าวแล้วนะคะทุกคน location คือดีมาก ติดทางด่วนด้วย แล้วก็เดินทางไปไหนเนี่ยสะดวกมากๆเลย ทางไปเอกมัย อีกทางไปรามอินทราอีกทางไปลาดพร้าวบางกะปิ อีกทางไปทางเอ่อฝั่งนู้นนี่ไปทางไหนนะ
ฝั่งนู้นก็จะไปทาง
รัชดา
เออได้ได้
รัชดา
ฝั่งนู้นก็เป็นทองหล่อทัก
เออ
ทองหล่อทักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
ใครได้ location นี้คือแบบ
ดีมากจะเป็นฝั่งแบบว่า
ดีมาก
เอ่อทางไปยูเนียนมอลล์จะอยู่ฝั่งโซนฝั่งนี้ ลองคิดดูนะเจ อันนี้คือขึ้นกระจกทั้งหมดเลยใช่ไหมแล้วแบบ
อ่าฮะ
คนที่มาอยู่ตึกเนี้ย สมมติถ้าเป็นห้องนอนอะตื่นมาคือแบบแบบ โอ้โหแล้วคือห้องใหญ่ขนาดนี้ คือดีมาก อันนี้คือบันไดหนีไฟแต่ว่ามันยังไม่เสร็จไง
อ๋อ
เออใช่เดี๋ยวเราจะก่อกำแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปล่อยเช่าทั้งตึกทั้งตึกหกชั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ยอด
ก็ประมาณ คือตอนนี้ราคาคือยังไม่แน่นอน จริง ๆตั้งไว้หนึ่งล้านบาทต่อเดือน
อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมติใครสนใจจริง ๆ ก็สามารถจะคุยได้ต่อรองกันได้ก็อาจจะลดให้คือมึงอยากลงปกติหรือว่าอยากลงแบบ
ต่อรองกันได้
hardcore
ขอลงปกติเถอะกูอยากโตกูไม่อยากตาย
ปกติคือทางไม่ขึ้นแต่ hardcore คืออันนี้ คือมันจะไม่มีราว เวลาเดินก็จะทรงตัวแบบอย่างเงี้ย เออเออเอออย่างเงี้ย
เอาไงดีวะ
อยากลงกับ hardcore ไหมแต่ว่าบอกก่อนนะ ใครทำประกันก็ก็เรื่องของคนนั้นบอกเลย
กูยังไม่อยากตายไปตรงนู้นดีกว่า
เออไปฝั่งนู้น ตรงนี้นะคะก็จะเอาเป็นโคมไฟระยะห้อย จะเป็นห้อยตรงเนี้ยเออ
แพงอ่ะ
ก็สวยๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหินอ่อนนะคะ ประมาณนี้
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการที่แบบเพื่อนพาไปชมตึกอลังการงานสร้างมากในเลียบทางด่วนรามอินทรานะ โอเค
ก็ได้
วันนี้นะคะก็ สำหรับใครนะคะที่ อยากจะติดตามนะคะสะใภ้จีนนี่ ซอใหญ่ของเราสะใภ้คนแรกของตระกูลนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าการที่อยู่ครอบครัวคนจีนเป็นยังไง หรือใครที่แบบว่ากำลังไปแอลชายจีนอยู่ แล้วอยากจะได้เทคนิคนะ หรือว่า
อี พี หน้า
เออ อี พี หน้ามีแน่นอน เจนจะสอนตั้งแต่
ลากลึก
เกิด ลากยัน เพราะว่าประสบการณ์นางแบบ
เออ
หกเจ็ด ปีที่สะสมมากับการเป็นสะใภ้จีนนะคะ การที่เราจะต้องแบบว่า เอ้ยเหนื่อยอะเอาเป็นว่าอีพีหน้าแล้วกัน
เออ แค่นี้พูดก็เหนื่อยละ อืม
โอเค ตามนั้นค่ะ ไปละ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Calling out to me.